วัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ กระถางต้นไม้จากพลาสติกกันนะครับ วัสดุอย่างแรกก็คือ ขวด ขวดเปล่านะครับ
อืม
แล้วก็พลาสเตอร์ แล้วก็ปากกา แล้วก็กรรไกรแล้วก็หนังยาง แล้วก็
อะไรนะ สติกเกอร์
สติกเกอร์ไว้ตกแต่งนะครับ
ครับ
ทำกันเลยนะครับ
แม่ทำจนเสร็จแล้วเนี่ย พ่อแม่ถ่ายอะ กับทิชชู่เปียก
โอ้ยคอยด้วยเขาไม่เกลียว เด็กชายพอคิดก็ถึงนะครับ
อืม
มาทำอีกด้านนะเป็นนักเรียนคนใหม่ ชิงชิงชิง ระบาย เออ เออสติกเกอร์
ทำอะไรอยู่ครับ
สติกเกอร์
แปะสติกเกอร์ตกแต่งใช่ไหมครับ หนึ่งสองสาม
เสร็จแล้วครับ